เข้ากับ
Reloading.
I am the hunter!
อืม
อะไรมึง
ซ้ายตัวหนึ่ง เมนตัวหนึ่ง
พิเศษ70
เออดูแลมเออดูแลมเอ้ยมาล่าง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 
สองตัว
ได้เหรอ
มันยังไม่กู้จ้ะ
เออ
ไม่ทันละ
เฟียสพีคหน่อยเดี๋ยวแฟนให้
รอให้ผู้ใช้อ่ะ
มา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  อุ้ยสัตว์ซ้าย
Enemy down.
แรมมี
เฮ้ยกูไปเอนะย้อนกลับมาเพื่อนกลับมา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 ให้หมดดิ เออกลับมาแพ้แล้ว
กูเกือบตายกูไปแล้ว